สวัสดีครับ LaoKornNorn คืนนี้ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง ในค่ำคืนที่ความมืดเริ่มโรยตัว และเรื่องราวลี้ลับกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในโลกของเราที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว ตึกรามบ้านช่องถูกสร้างขึ้น ทดแทนของเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา แต่มีสถานที่บางแห่ง ที่กาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ถูกทิ้งร้างเอาไว้ พร้อมกับบางสิ่งที่ไม่เคยย้ายออกไปไหน คืนนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังใจกลางเมืองใหญ่แห่งหนึ่งในภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชที่เรารู้จักกันดี เมืองนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ในมุมหนึ่งของความศิวิไลซ์นั้น มีอาคารแห่งหนึ่งที่ถูกปิดตาย มันคือธนาคารร้างแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งแม้แต่เข็มนาฬิกาของโลกภายนอก ก็ไม่สามารถทำลายความเงียบ หรือเสียงที่ดังมาจากข้างในได้ นี่คือเรื่องเล่าของสถานที่ที่บัญชีถูกปิดตายไปนานแล้ว แต่การทำธุรกรรมอาจจะยังไม่จบสิ้น
ณ ริมถนนสายหนึ่งที่เคยคึกคัก ท่ามกลางอาคารพาณิชย์ที่ยังคงเปิดกิจการ มีตึกหนึ่งที่แตกต่างออกไป สถาปัตยกรรมของมันบ่งบอกถึงยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองทางการเงินในอดีต แต่บัดนี้มันกลับถูกฉาบทาด้วยความเงียบงัน สีที่เคยสดใสของอาคาร บัดนี้ซีดจางและหลุบร่อน เผยให้เห็นเนื้อปูนเปลือยเปล่า ประตูกระจกด้านหน้าที่เคยมีผู้คนเดินเข้าออกอย่างขวักไขว่ บัดนี้ถูกคล้องด้วยโซ่เส้นใหญ่ที่ขึ้นสนิม และถูกบดบังด้วยฝุ่นหนาเตอะ จนแทบมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน หากคุณมองเข้าไปในตอนกลางวัน สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือความว่างเปล่า เคาน์เตอร์ธนาคารที่ไร้พนักงาน โต๊ะเก้าอี้ที่ถูกทิ้งระเกะระกะ และแผ่นปฏิทินเก่าที่ถูกฉีกค้างไว้ ณ วันสุดท้ายของการทำงาน มันคืออนุสาวรีย์ของความเปลี่ยนแปลง สุสานแห่งธุรกรรมทางการเงิน ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างคุ้นชินกับภาพของตึกร้างแห่งนี้ สำหรับคนรุ่นใหม่ มันก็แค่ตึกเก่าๆ ตึกหนึ่ง แต่สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ หรือคนที่อาศัยอยู่มานาน พวกเขารู้ดีว่า ความเงียบของมันในตอนกลางวัน เป็นเพียงการพักผ่อน เพื่อรอคอยการมาเยือนของยามค่ำคืน เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และแสงไฟจากท้องถนนสาดส่องเพียงริบหรี่ บรรยากาศรอบตึกร้างแห่งนี้จะเปลี่ยนไป ความเย็นเยียบที่ผิดปกติจะเริ่มแผ่ออกมา ไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ แต่เป็นความเย็นที่จับขั้วหัวใจ ความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง ทั้งๆที่ที่นั่นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ หรืออย่างน้อยก็ไม่ควรจะมี ไฟฟ้าถูกตัดขาดไปนานนับสิบปี ภายในมืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงสว่างจากหลอดไฟฉุกเฉิน มันคือสถานที่ที่ตายแล้วในทางกายภาพ แต่ในทางความรู้สึก มันกลับตื่นขึ้นมาในยามวิกาล นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน เล่าเรื่องจากปากต่อปาก โดยเฉพาะจากผู้ที่ต้องอยู่ใกล้ชิดมันมากที่สุด เหล่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเจ้ายาม ผู้ที่ต้องเฝ้ามองความมืดมิดของมันคืนแล้วคืนเล่า
เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด มักจะไม่ได้มาจากสิ่งที่ตาเห็น แต่มาจากสิ่งที่หูได้ยิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเสียงนั้นดังมาจากสถานที่ที่ไม่ควรจะมีเสียงใดๆ ตำนานของธนาคารร้างแห่งนี้ถูกเล่าขานผ่านประสบการณ์ของเหล่ายามที่เคยมาประจำการเฝ้าตึกด้านนอก หรือตึกข้างเคียง ลองจินตนาการตามผมนะครับ ค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยดัง กลับเงียบเสียงลงกระทันหัน ยามกะดึกคนหนึ่งกำลังเดินตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติ เมื่อเขาเดินเฉียดเข้ามาใกล้บริเวณตึกธนาคารร้าง เขาก็ต้องหยุดชะงัก ไม่ใช่เพราะเห็นอะไร แต่เพราะได้ยิน เสียงแรกที่เขาได้ยิน มันแผ่วเบาในตอนแรก จนเขาคิดว่าหูฝาด คลิก คลิก แครก คลิก มันคือเสียงพิมพ์ดีด ใช่ครับ เสียงพิมพ์ดีดแบบเก่าที่ต้องใช้แรงกดลงไปบนแป้น เสียงที่มีเอกลักษณ์ที่ไม่ควรจะดังขึ้นในยุคสมัยนี้ และยิ่งไม่ควรดังออกมาจากตึกที่ไม่มีไฟฟ้า เขาส่องไฟฉายเข้าไปผ่านช่องกระจกที่มัวซัว แสงไฟตัดผ่านความมืด เผยให้เห็นเพียงความว่างเปล่าและฝุ่น ไม่มีใคร ไม่มีเครื่องพิมพ์ดีด แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ คลิก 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 ดังมาจากส่วนลึกด้านในของธนาคาร ราวกับมีพนักงานคนหนึ่งกำลังเร่งปิดยอดบัญชีของวัน
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ในขณะที่เขากำลังยืนตัวแข็งทื่อ พยายามหาที่มาของเสียง เสียงพิมพ์ดีดก็หยุดลง ความเงียบกลับเข้ามาครอบงำอีกครั้ง แต่เพียงชั่วครู่ แครง เครง กริ้ง เสียงใหม่ก็ดังขึ้น เสียงนี้ทำให้เขายิ่งขนลุกซู่ มันคือเสียงเหรียญ ไม่ใช่เสียงเหรียญตก แต่เป็นเสียงนับเหรียญ เสียงโลหะกระทบกันเป็นจังหวะจะโคน เหมือนพนักงานแคชเชียร์กำลังแยกเหรียญลงในถาด หรือเครื่องนับเหรียญแบบเก่ากำลังทำงาน เสียงนั้นดังชัดเจน ราวกับว่าเคาน์เตอร์ธนาคารที่มืดมิดนั้น กลับมามีชีวิตอีกครั้ง มีคนกำลังทำงาน มีคนกำลังนับเงิน ในสถานที่ที่ไม่มีเงิน และไม่มีคน ยามหลายคนที่เคยเจอประสบการณ์นี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวแบบโหยหวน แต่มันเป็นเสียงที่หลอน มันคือเสียงของกิจวัตรประจำวัน ที่ยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าทุกอย่างจะจบสิ้นไปแล้ว คนในพื้นที่บางคนที่ต้องเดินผ่านในยามค่ำคืน ก็เคยได้ยินเช่นกัน บางคนบอกว่านอกจากเสียงพิมพ์ดีดและเสียงนับเหรียญแล้ว พวกเขายังได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบกระซาบ เสียงพูดคุยที่จับใจความไม่ได้ เหมือนเสียงในออฟฟิศที่วุ่นวาย แต่ถูกดูดความดังออกไป เหลือเพียงเสียงฮัมในลำคอที่ลอยออกมาจากความมืด บางเรื่องเล่าก็ไปไกลกว่านั้น มีคนอ้างว่าเคยเห็นเงา วูบวาบอยู่หางหน้าต่าง เงาของคนที่กำลังเดินไปมา ทั้งๆที่ประตูล็อกตาย และไม่มีทางที่ใครจะเข้าไปได้ อะไรกันที่ยังคงทำงานอยู่ในธนาคารร้างแห่งนั้น ในเมื่อทุกบัญชีถูกปิดไปหมดแล้ว
เมื่อเราได้ยินเรื่องราวเช่นนี้ คำถามแรกที่เกิดขึ้นในใจก็คือ ทำไม ทำไมสถานที่แห่งนี้ ถึงยังมีเสียงของการทำงาน ทั้งๆที่มันควรจะเงียบสงบไปตามกาลเวลา มีหลายทฤษฎีที่คนเฒ่าคนแก่และผู้ที่สนใจในเรื่องลี้ลับ พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ ทฤษฎีแรก และเป็นทฤษฎีที่คลาสสิกที่สุด คือพลังงานตกค้าง residual haunting ว่ากันว่า สถานที่ที่มีการทำกิจกรรมซ้ำๆ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เข้มข้นเป็นเวลานาน พลังงานเหล่านั้นสามารถถูกบันทึกไว้ในสถานที่ได้
ลองคิดดูสิครับ ธนาคารคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความดีใจ ความกังวล ความเครียด การทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา การนับเงินที่ต้องแม่นยำ กิจวัตรเหล่านี้ถูกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า เป็นไปได้ไหมว่า สิ่งที่คนได้ยินไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นเพียงภาพจำในอดีต เป็นเสียงสะท้อน Echo ของวันวานที่ยังคงฉายซ้ำไปมาเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง โดยที่เจ้าของเสียงนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว แต่อีกทฤษฎีหนึ่งก็น่าขนลุกไม่แพ้กัน และอาจจะฟังดูเศร้ามากกว่า นั่นคือทฤษฎีของจิตที่ผูกพัน อาจจะมีอดีตพนักงาน หรือกลุ่มพนักงานที่รักและผูกพันกับสถานที่ทำงานแห่งนี้มาก หรืออาจจะมีความกังวล มีความห่วงในหน้าที่การงานที่ยังทำไม่เสร็จ อาจจะมีใครบางคนที่อุทิศทั้งชีวิตให้กับการทำงานที่นี่ จนกระทั่ง แม้ร่างกายจะจากไป หรือแม้สถานที่นี้จะปิดตัวลง แต่จิตหรือความยึดติดนั้นยังคงไม่ไปไหน พวกเขายังคงกลับมาทำงาน ตามความเคยชินทุกค่ำคืน พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ธนาคารได้ปิดไปแล้ว พวกเขาอาจจะยังคงติดอยู่ในลูปของการทำงาน พิมพ์ดีด นับเหรียญ วนเวียนอยู่อย่างนั้นในออฟฟิศที่มืดมิดและไร้กาลเวลา เรื่องเล่าของธนาคารร้างโคราชนี้ จึงไม่ได้เพียงเป็นเรื่องผีที่ทำให้เราหวาดกลัว แต่ยังเป็นเรื่องที่ชวนให้เราฉุกคิดถึงความหมายของการทำงาน ความผูกพัน และการปล่อยวาง ทุกวันนี้ ตึกธนาคารร้างนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม เป็นปริศนาแห่งเมืองโคราช ที่รอคอยผู้กล้า ไปพิสูจน์ความจริงในยามค่ำคืน แต่คำเตือนก็คือ แม้ว่าที่นั่นจะไม่มีคน แต่ก็อาจจะไม่ว่างก็เป็นได้สำหรับคืนนี้ เรื่องราวของธนาคารร้างโคราช ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ความมืดมิดภายนอก อาจจะกำลังมีใครบางคน หรืออะไรบางอย่างกำลังเริ่มต้นกิจวัตรของพวกเขาก็เป็นได้ คุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ลี้ลับ เกี่ยวกับสถานที่ทำงานร้างๆบ้างหรือไม่ หรืออยากให้ "เล่าก่อนนอน" นำเรื่องราวลึกลับจากที่ไหนมาเล่าให้ฟังในคืนต่อไป คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ ในคืนที่เรื่องเล่ายังไม่หลับใหล สำหรับคืนนี้ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ